สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ของช่องสองพี่น้องฟาร์มค่ะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้อัปเดตลงไปนะคะ มื้อนี้ก็จะมารีวิวประตูคอกค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าได้เฮ็ดประตูคอกให้เด็กๆใหม่นะคะ ก็จะเป็นประตูคอกส่วนโตเลยนะคะคอกไผคอกมันนะคะ พี่น้องก็คือเซามัดเสือกเพิ่นแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่ก็บ่มีประตูไผประตูมันจั่งซี้ก็ก็คือมัดเชือกไว้นะคะ เพื่อที่จะบ่ให้เพิ่นไปรบกวนกันนะคะ คอกที่หนึ่งก็เป็นของเจ้าทองขาวนะคะ เป็นควายเผือกเพศผู้นะคะ อายุแปดเดือนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณของเพิ่นก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ มีพื้นที่ของเจ้าของ มีรางอาหารเป็นของเจ้าของ มีอ่างน้ำเป็นของเจ้าของนะคะ ต่อมาก็เป็นของน้องดาวเด่นค่ะ น้องดาวเด่นเป็นลูกสาวสุดสวยของเจ้าสั้นนะคะ อายุสามเดือนนิดๆจะสี่เดือนค่ะพี่น้อง สูงแล้วหนึ่งร้อยสิบบวกๆนะคะคุณค่ะ เนื้อหนังเพิ่นเบิ่งแหน่กินเก่งนะคะ จุดเด่นกินเก่งนอนเก่ง <laughs> กินอิ่มนอนหลับนะคะหญ้างามๆเพิ่นแฮ่งมักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งหน้าตาชัดๆค่ะพี่น้องค่ะ สวย ดาวเด่นนะคะ ดาวเด่นของ <laughs> ของคอกนะคะ ถัดมาก็เป็นลูกสาวสุดสวยของพ่อเบิ่มพันล้านค่ะ น้องดาวเรือง น้องดาวเรืองเป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านนะคะ อายุยังบ่ชนสองเดือนค่ะพี่น้อง อีกสองสามมื้อจั่งสิชนนะคะ นี่ค่ะ สูงเกือบส่ำเอื้อยคือกันเด้ค่ะ สูงหนึ่งร้อยบวกๆแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ จุดเด่นคือกินเก่งนะคะ เป็นเด็กที่กินเก่งมาก แล้วก็หูพร้อมนะคะพี่น้อง เลี้ยงง่ายนะคะ กินเก่งนะคะ คุณนะเบิ่งเพิ่นหยำอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งคือกันค่ะ สวยอีกคือกันค่ะ ถัดมาก็เป็นของแม่ดาวรุ่งค่ะพี่น้อง แม่ดาวรุ่งสิมีอยู่ตัวเดียวนะคะ สิเหลือแม่แม่บอกอยู่ตัวหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็ปล่อยออกไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้เพิ่นผสมโชคกระบี่ไว้นะคะสามเดือนนะคะท้องกับโชคกระบี่ได้สามเดือนแล้วมั้งค่ะ อ่างใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะคันชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจช่องนำแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ